หลายๆคนนะครับสำหรับวีซ่า Work and Holiday นะครับน่าจะต้องอยากรู้นะครับผมเกี่ยวกับการต่อวีซ่าปีที่ สอง ของผมนะครับผมซึ่งเอกสารที่ผมใช้ต่อวีซ่าปีที่สองนะครับมี สี่ อย่างเท่านั้นนะครับทุกคน หนึ่ง เลยนะครับทุกคน สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Porplew นะครับวัยรุ่นออสเตรเลียนะครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับวัยรุ่นขี้เล่ากันอีกเช่นเคยนะครับผมคิดว่านะครับหัวข้อวันนี้ที่ผมจะมาเล่าหลายๆคนนะครับสำหรับวีซ่า Work and Holiday นะครับน่าจะต้องอยากรู้นะครับผมเกี่ยวกับการต่อวีซ่าปีที่สองของผมนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับผมการต่อวีซ่าปีที่สองนะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าการต่อวีซ่าปีที่สองนะครับของวีซ่า Working and Holiday นะครับผมหลายๆคนอาจจะงงนะเอ้ยว่าต่อปีสองต้องทำยังไงบ้างนะครับมีเอกสารอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมรอกี่วันนะครับวีซ่าจะออกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนฟังนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับผมอันนี้ก็คือรีวิวประสบการณ์จริงๆของผมเองนะครับผมเป็นวิธีการที่ผมใช้แล้วก็วิธีการที่ผมทำนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับอาจจะยื่น payslip หลาย payslip นะครับหลายๆคนอาจจะยื่นแบบข้างนอกประเทศออสเตรเลียก็มีครับหลายๆคนอาจจะไม่ยื่น bank statement นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอรีวิวในฉบับของผมเองละกันนะครับที่ผมใช้เองใช้จริงนะครับแล้วก็สามารถได้วีซ่าปีที่สองมาณตอนนี้นะครับผมก็สามารถอยู่ปีสองได้แล้วนะครับผมอืมอ่ะมาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับว่าเอ้ยถ้าจะต่อวีซ่าปีที่สองเราจะต้องผ่านเงื่อนไขอะไรบ้างครับหลักๆที่ทุกคนรู้เนาะก็จะต้องไปทำงานฟาร์มนะครับซึ่งงานฟาร์มที่นี่นะครับก็จะมีสองแบบเนาะก็งาน outdoor งาน indoor ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับก็หางานฟาร์มงานเกษตรนะครับที่อยู่ใน postcode ที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียกำหนดทุกคนก็ลองไปเช็คให้ดีนะครับทุกคนสำหรับผมนะครับก็เก็บวีซ่าปีสองที่โรง packing นะครับผมของลูกแพรนะครับลูกพลัมลูกแอปเปิลนะครับทุกคนก็ณตอนนั้นนะครับผมทำได้ประมาณ สิบสอง payslip ทุกคนแต่ว่าหลักๆนะครับทุกคนที่จะสามารถยื่นได้นะครับก็เขาให้เก็บวัน แปดสิบแปด วันใช่ไหมครับก็จริงๆถ้าครบ สิบสาม payslip นะครับทุกคนก็จะสามารถยื่นวีซ่าปีที่สองได้แล้วเพราะว่า สิบสาม payslip เท่ากับอะไรเท่าไหร่ สิบสาม payslip ก็คือ สิบสามคูณเจ็ดเนาะเพราะว่าหนึ่ง payslip จะได้ เจ็ด วันนะครับเพราะว่า payslip จะออกทุกอาทิตย์นะครับรายได้ที่ประเทศออสเตรเลียออกทุกอาทิตย์นะครับ สิบสามคูณเจ็ดจะเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด ทุกคนซึ่ง เก้าสิบเอ็ด วันก็เกินที่รัฐบาลกำหนดนะครับเงื่อนไขในการต่อวีซ่าปีที่สองของวีซ่า Work and Holiday นะครับก็ใช้ได้นะครับผมหลายๆคนนะครับที่ไปทำงานสายด้านบริการครับงานโรงแรมงานร้านอาหารนะครับ Kitchen Hand งานหน้า front นะครับงาน Housekeeping นะครับก็คือได้หมดก็ลองไปดูเงื่อนไขของการต่อวีซ่าปีที่สองแล้วกันนะครับทุกคนว่า postcode ไหนสามารถทำงาน Hospitality ได้เนาะอ่ะสำหรับผมนะครับหลักๆคือทำประมาณนี้นะจริงๆผมเก็บครบแล้วนะครับช่วงต้นต้นปีเนาะผมมาช่วงช่วง February นะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเก็บเสร็จก็ประมาณพฤษภา พฤษภามิถุนาประมาณนี้ครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นนะครับมายื่นช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่เองนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะมี plan ที่จะกลับไทยก่อนก็คือจะไป ทำธุระที่ไทยก่อนนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสมมติถ้าเราขอวีซ่าปีที่สองปุ๊บนะครับวีซ่าปีที่สองนะครับจะต่อจากวีซ่าปีที่หนึ่งทันทีนะครับทุกคนอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมก็คือสมมติเราเข้ามาออสเตรเลียวันแรกนะครับวีซ่านี้จะมีอายุหนึ่งปีใช่ไหมครับแล้วก็นับจากวันแรกที่เราเข้ามาออสเตรเลียสมมติว่าเราเข้ามาวันที่หนึ่งมกรานะครับผมก็วีซ่าก็จะหมดวันที่หนึ่งมกราของปีถัดไปนะครับผมแต่ว่าณช่วงนั้นพอเราเก็บชั่วโมงเสร็จสามเดือนครับผมก็คือเก็บชั่วโมงเสร็จสามเดือนปุ๊บแล้วก็ยื่นวีซ่านะครับช่วงกลางปีถูกไหมช่วงกลางปีนะครับผมถ้าวีซ่าปีที่สอง grant นะครับผมก็คือวีซ่า approve วีซ่าผ่านเนาะระยะเวลาวีซ่าของเราก็จะยืดไปอีกหนึ่งปีจากวันที่หมดอายุวันแรกก็คือวันที่หนึ่งนะครับผมจากเดิมที่หมดอายุวันที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสามก็จะบวกไปอีกหนึ่งปีนะครับผมก็คือจะเป็นวันที่หนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ ทันทีนะครับผมณวันที่วีซ่า grant เนาะอันนี้ก็เป็น process หลักๆคร่าวๆนะครับแต่ว่าตอนแรกผม plan คือออกจากประเทศออสเตรเลียนะครับก่อนวันที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาเนาะแล้วก็ไปอยู่ที่ไทยก่อนครับแต่ว่าเอกสารทุกอย่างที่เราสามารถต่อปีสองก็คือเราเก็บไว้หมดแล้วนะผมเราเก็บไว้หมดแล้วนะผมอาจจะอยู่ที่ไทยสัก ห้าหก เดือนครับแล้วก็ไปต่อปีที่สองที่ไทยนะผมสมมติว่าถ้าผมขอต่อวีซ่าปีที่สองที่ไทยนะครับทุกคนเราก็จะสามารถโฮไว้ได้อีกหนึ่งปีถูกไหมถ้าวีซ่า grant นะผมอ่านอกประเทศนะครับเราก็จะมีเวลานะครับผมหนึ่งปีนะครับที่จะสามารถเข้าออสเตรเลียได้ณวันไหนก็ได้นะครับแล้วก็สมมติถ้าเข้าออสเตรเลียปุ๊บนะครับก็จะนับเป็นวันที่หมดอายุทันทีนะครับทุกคนเอาง่ายๆนะครับก็คือถ้าไปต่อนอกออสเตรเลียนะครับก็สามารถเริ่ม process การขอวีซ่าต่อใหม่ได้นะครับโดยที่เราจะไม่ต้องเสียระยะเวลาวีซ่าสมมติว่าถ้าเราต่อวีซ่าที่ออสเตรเลียเสร็จปุ๊บเราได้สองปีครับทุกคนเรากลับไทยไปหกเดือนเนี่ยเราก็จะเสียระยะเวลาช่วงนั้นไปหกเดือนเลยนะครับผมก็ผมไม่อยากเสียเวลาตรงนั้นไปนะครับผมแต่ว่าพอเพื่อนผมกลับไทยไปแล้วเหมือนเพื่อนแบบว่าไม่อยากกลับกลับไปไทยอีกแล้วก็คือจะรีบกลับมาที่ออสเตรเลียทันทีอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะงั้นวางแผนไม่กลับไทยเลยแล้วกันนะครับผมก็เลยอยู่ต่อยาวปีที่สองครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับที่จะขอวีซ่าต่อปีที่สองที่ออสเตรเลียแทนนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกคนนะครับว่าอยากกลับไทยก่อนนะครับหรือว่านะครับอยากจะอยู่ต่อไปเลยนะครับผมก็สำหรับผมก็ยังไม่กลับก่อนแล้วกันนะผมธุระค่อยไปทำทีหลังนะครับผมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้มันให้มันราบรื่นแล้วกันนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือย้ายไปย้ายมาทุกคนเรื่องงงเรื่องงานอีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผม concern อยู่เนาะก็อยากจะทำที่หนึ่งให้มันโอเคไปเลยครับเก็บตังค์ทำสิ่งที่อยากทำเนาะอ่ะ มาดูในส่วนของเอกสารละกันนะครับทุกคน ซึ่งเอกสารที่ผมใช้ต่อวีซ่าปีที่สองนะครับมี สี่ อย่างเท่านั้นนะครับทุกคน สี่ อย่างนะครับจำไว้ให้ดีนะครับก่อนที่จะขอวีซ่านะครับต้องมีเอกสาร สี่ อย่างนี้ให้ครบนะครับหนึ่งเลยนะครับทุกคน pay slip นะครับซึ่งการทำงานฟาร์มที่ประเทศออสเตรเลียนะครับหรือว่างานหลักๆ งานทั่วไปนะครับทุกคนจะได้ pay slip ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะได้ pay slip ทุกอาทิตย์นะครับทุกคนเพราะว่าเขาจะจ่ายเงินทุกอาทิตย์นะครับผมจะไม่ใช่รายเดือนเหมือนไทยนะกว่าจะได้ตังค์ทุกคนครึ่งเดือนตังค์อาจจะหมดแล้วบางคนเออเพราะว่าใช้เยอะเนาะแต่ที่นี่คือ หนึ่ง อาทิตย์ได้ตังค์ครับผมเราต้องเก็บประมาณอย่างที่ผมบอกตอนแรกคือประมาณ สิบสาม pay slip นะครับ pay slip ก็คือใบใบหนึ่งที่แสดงว่าเราทำงานกี่ชั่วโมงครับได้รับเงินจากใครนะครับผมหักภาษีเท่าไหร่ครับเหลือยอดเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนสิ่งที่โชว์ทุกคนโชว์ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง rate เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่แล้วจะได้รับเงินเท่าไหร่เนาะซึ่งเราต้องเก็บตัวนี้ไว้นะครับทางฟาร์มนะครับทางบริษัทจะส่งมาให้ทางอีเมลนะครับทุกอาทิตย์เนาะสองนะครับสิ่งที่ต้องใช้นะครับเอกสารที่ต้องใช้ก็คือรูปถ่ายหน้าตรงนะครับทุกคนรูปถ่ายวีซ่าทั่วไปนะครับก็ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือทั่วไปเนี่ยครับถ่ายเนาะแล้วก็ถ่ายมาก็ให้เป็นฉากหลังสีขาวนะครับจริงๆผมใช้รูปเดิมนะครับทุกคนก็เพราะว่าขี้เกียจถ่ายรูปไม่มีเวลาถ่ายรูปนะก็ใช้รูปเดิมไปเลยแต่ว่าอันนี้ไม่แนะนำครับทุกคนก็ถ่ายใหม่ก็ได้นะครับใช้กล้องถ่ายรูปทั่วไปแล้วก็ตัดกรอบตัดอะไรให้มันพื้นหลังสีขาวก็โอเคนะครับผมสามครับเอกสารนะครับไฟล์หน้า passport ของเรานะครับผมก็คือไฟล์ passport นะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากครับผมแล้วก็สี่นะครับสุดท้ายครับเป็นเอกสารทางการเงินทุกคนแต่จริงๆอ่ะบางคนก็คือเขาใช้แค่ สาม อย่างนี้นะผมเออบางคนใช้ สาม อย่างแล้วก็ผ่านก็มีนะครับผมก็ สี่ คือจะยื่นก็ได้หรือไม่ยื่นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อเป็นการ play safe ทุกคนกลัวว่าเราจะเสียตังค่าวีซ่าไปฟรีๆทุกคนมันก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้เรานะครับผมก็จะยื่นไปนะทุกคนก็หลักๆก็ถ้าตาม condition เดิมนะครับที่เราขอจากนอกประเทศออสเตรเลียเนาะขั้นต่ำนะครับ statement ก็เกิน ห้าพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับก็ประมาณแสนนิดๆนะครับผมที่เอาไว้โชว์นะทุกคนไม่ได้จ่ายค่าวีซ่านะแต่สำหรับของผมนะครับใช้เป็น Bank Confirmation Balance นะครับทุกคนก็คล้ายๆกับ Bank Guarantee ของไทยนะครับไม่ใช่ Bank Statement นะครับที่ผมใช้ก็คือคล้ายๆกับ Bank Guarantee ว่าเรามีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับก็ขอได้จากแอปพลิเคชันธนาคารนะครับทุกคนกดเข้าไปแป๊บเดียวนะครับหนึ่งวินาทีได้ใบนี้มาเลยนะครับง่ายมากนะครับทุกคนก็หลักๆมีประมาณนี้ครับสี่อย่างเท่านั้นนะครับทุกคนอันที่สี่นี่คือใส่เพื่อความน่าเชื่อถือนะครับอันนี้คำแนะนำของผมเนาะแล้วก็ค่าวีซ่าที่ยื่นนะครับต่อปีสองอ่ามันเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนเพิ่มขึ้นมานะครับของผมจ่ายไปที่อ่ารวมค่า fee ด้วยนะครับก็ประมาณ ห้าร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็เตรียมไว้นะครับจ่ายไปแล้วก็คือจ่ายเลยนะครับห้าร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับทุกคนแค่นี้เองครับทุกคนเออหลังจากนั้นผมก็ submit นะครับแล้วก็ยื่นวีซ่าเลยครับแต่ทุกคน จุด climax ของการขอวีซ่ามันอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะได้ข้อที่หนึ่งซึ่งเป็น pay slip นะครับทั้งหมด สิบสาม pay slip นะครับผมเราจะต้องมีข้อมูลส่วนนี้ด้วยนะครับที่เราจะต้องกรอกนะครับประมาณ สิบห หกสิบเจ็ด หน้าครับผมในแอปพลิเคชันการยื่นวีซ่าเนาะตอนวันที่เราจะย้ายออกนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าจะต้องขอข้อมูลเหล่านี้จากนายจ้างจากบริษัทมาก่อนนะครับทุกคนเพื่อเป็นการที่ว่าถ้าเราออกมาแล้วเอ้ยแต่เราต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการยื่นวีซ่าทุกคนบางทีติดต่อไม่ได้นะครับบางทีติดต่อยากเออกว่าเขาจะตอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นงานฟาร์มเนาะห่างไกลทุกคนเออควรจะได้ข้อมูลเหล่านี้นะครับก่อนจะย้ายออกมาจากฟาร์มทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้แล้วก็จำเป็นในการต่อวีซ่านะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือชื่อบริษัทนะครับที่จดทะเบียนถูกต้องอย่างถูกกฎหมายที่ออสเตรเลียนะครับทุกคนแล้วก็มี เอ บี เอ็น ของบริษัทนะครับจริงๆ เอ บี เอ็น ของบริษัทนี่ก็คือสามารถดูได้จาก Payslip นะแล้วก็สำคัญส่วนใหญ่นะครับงานฟาร์มที่นี่จะใช้ contractor นะครับทุกคนซึ่ง contractor เนี่ยก็จะมีหน้าที่หาคนงานไปทำเนาะซึ่ง contractor นะครับจะต้องมี Labor Hire Company License นะครับทุกคนจะมี สิบเอ็ด หลักนะครับต้องขอตัวนี้มาด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ทำงานผ่าน contractor นะครับทุกคนต้องใช้กรอกวีซ่านะครับจำไว้จำไว้ให้ดีนะครับอ่าอย่างอื่นก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับทุกคนชื่อนามสกุลตำแหน่งเบอร์โทรศัพท์ของนายจ้างหรือว่าของ contractor นะครับผมต้องเอามาให้หมดนะครับชื่อนามสกุลนะครับตำแหน่งเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับใช้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ที่อยู่ของบริษัทนะครับผมหรือว่าที่อยู่ของสำนักงานนะครับผมบางที่นะครับบริษัทจะอยู่ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ที่ทำงานหรือว่า farm shed จะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับต้องขอทั้งสองนะครับทุกคนที่ทำงานเราสามารถอยู่ในเขตพื้นที่ที่กำหนดได้ก็คืออยู่ใน postcode ที่กำหนดได้นะครับผมแต่ว่าบริษัทอาจจะอยู่ในเมืองได้นะครับทุกคนเอออันนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยทั้งบริษัทหรือว่าทั้งตัวฟาร์มต้องอยู่ใน postcode ที่กำหนดอันนี้ไม่ใช่นะครับแค่เฉพาะตัวฟาร์มของเราที่เราทำมันอยู่ใน postcode ที่กำหนดอันนี้ก็สามารถยื่นได้แล้วนะครับผมจำไว้ให้ดีแล้วก็ list ไว้ด้วยนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เราควรจะขอก่อนออกจากฟาร์มนะครับทุกคนมาถึงตรงนี้นะครับแล้วระยะเวลาขอวีซ่านานเท่าไหร่ครับทุกคนเออสำหรับผมนะครับผมใช้ระยะเวลาในการขอวีซ่านะครับทั้งหมด สาม วันนะครับทุกคนวีซ่าผมออกแล้วนะครับทุกคน สาม วันเท่านั้นผมกดไปวันศุกร์นะครับพอถึงวันจันทร์ปุ๊บขึ้นเด้งขึ้นมานะครับผมว่าวีซ่าผม grant แล้วนะครับเอ้ยหลายๆคนอาจจะรอ สองสาม เดือนหลายๆคนอาจจะรอแบบไม่รู้เท่าไหร่แบบเมื่อไหร่จะออกสักทีเมื่อไหร่วีซ่าจะ grant นะสำหรับผมก็คือมันเร็วมากแล้วก็เอกสารไม่ได้ใช้เยอะเลยแค่ทำตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับผมแค่นั้นเราก็ยื่นวีซ่าได้เลยนะครับทุกคนการยื่นวีซ่าก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของการหางานนะครับการทำงานฟาร์มนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเอ้ยว่าผมไปทำที่ไหนมีฟาร์มแนะนำหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะแนะนำนะครับแล้วก็ผมยังได้ทำคลิปเกี่ยวกับการหางานฟาร์มมาแล้วนะครับทุกคนก็สามารถไปติดตามได้นะครับทุกคนว่าเอ้ยผมใช้วิธีไหนในการหางานฟาร์มนะครับผมสมัครงานยังไงนะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเนาะก็ ถ้างานที่ผมทำนะครับณตอนนี้นะครับมันไม่ใช่ช่วง season นะครับเวลาถ้าผมบอกไปเลยเอ้ยทุกคนสนใจเนี่ยแต่ว่าถ้าทุกคนไปตอนนี้ก็อาจจะไม่มีงานเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็มาเอ้ยว่าเอ้ยทำไมยูทูบเบอร์คนนั้นบอกว่าเอ้ยเนี่ยทำงานดีอะไรได้ดีนะครับแต่ว่าพอไปจริงๆไม่มีงานชั่วโมงน้อยอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนเช็คเรื่อง season ของงานนี่แหละครับเพราะว่าผักผลไม้หนึ่งชนิดสองชนิดเนี่ยช่วงไหนที่มันออกเยอะออกผลเยอะอะไรเงี้ยช่วงนั้นมันก็จะมีงานเยอะนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้ด้วยตัวเองนะครับก็ไปตามสืบตามหาในอินเทอร์เน็ตมันไม่ยากทุกคนแล้วก็มีคนก็ไปทำตามก็มีนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะติดตามคลิปของผมแล้วก็ไปตามแต่ว่างานมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนช่วง season ของมันอะไรเงี้ยครับก็งานอาจจะน้อยก็จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้นะก็อยากจะให้หาด้วยตนเองส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าตามที่หลายๆคนได้มาแชร์ประสบการณ์เนาะก็ลองเช็ค season อีกทีนะครับถ้ามันมี season ของมันงานมีแน่นอนครับทุกคนนั่นแหละครับทุกคนก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลองหาด้วยตนเองด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะแชร์ประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้ามันช่วง season จริงๆเนาะแล้วก็ถ้าทางฟาร์มเขาติดต่อมาเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังติดต่อคนที่อยู่ที่ฟาร์มเดิมอยู่นะครับผมถ้าคนขาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะช่วยโพสให้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ถ้าใครนะครับผมที่แบบเคยทำงานในสถานที่อื่นนะครับที่แบบไม่ค่อยมีคนไปครับแล้วแล้วงานมันถือว่าโอเคก็ลองมาแชร์รีวิวกันในกลุ่มได้นะครับกลุ่ม Work and Holiday Thailand นะครับที่ผมสร้างไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับทุกคนก็มาแชร์กันได้นะครับทุกคนวีซ่านี้ก็คือถือว่าเป็นวีซ่าที่ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากถึงมากที่สุดเนาะก็ถ้ามีอะไรก็ทักมาสอบถามผมที่เพจได้นะครับผมเพจ Porplew นะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่นี่ผมชื่อลูคัสนะครับผมไม่ได้ชื่อ Porplew เนาะก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับทุกคนก็ไว้ติดตามชมคลิปถัดไปนะครับเป็นคลิปที่น่าสนใจเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับกด subscribe นะครับแล้วก็ติดตามให้กับช่อง Porplew วัยรุ่นออสเตรเลียด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย